สวัสดีครับผม meengamer นี่ครับและวันนี้ผมก็จะมาสอนหาไฟล์เกม Gtasan ใน Registry นี่ครับสำหรับคนที่จะต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อเวลาลง ENB แล้วอ่ะชื่อเกมตัวเดิมของมันอ่ะมันจะเข้าไม่ได้นี่ครับ ก็จะต้องทำการเปลี่ยนชื่อก่อนถึงจะเข้าได้นี่ครับผมก็เดี๋ยวจะมาสอนหานะครับผมสำหรับใครที่หายังไม่เจอนะแต่ส่วนมากก็จะเจอกัน เยอะแล้วแหละนี่ครับแต่มันก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่เจอก็จะมาสอนกันนี่ครับผมโอเคอย่างแรกมาที่ซ้ายล่างนะครับกดรูปแว่นขยายซ้ายล่างแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Registry นี่ครับผม R E G I S T R Y นี่ครับผม ถ้าเกิดใครจำชื่อไม่ได้ก็ดูเดี๋ยวผมจะ ทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปนี้ครับผม เมื่อพิมพ์ประมาณนี้นะครับไม่ต้องพิมพ์ชื่อเต็มก็ได้นะครับพิมพ์แค่นี้ก็จะเจอแล้วนี่ครับผม มันก็จะเป็นรูป ลูกบาศก์สีฟ้านี่ครับก็กดเข้าไปเลย อันนี้มันอยู่ในหน้าไฟล์เกมของผมนะครับเดี๋ยวผมจะกดกลับไปก่อนนะ กดกลับไปหน้าหลักนี่ครับ นี่ครับใครที่หายังไม่เจอหรือว่าเพิ่งมาลงมอดแรกๆอะไรประมาณนี้นี่ครับก็จะ อยู่ในหน้านี้นี่ครับผมให้ทุกคนกด อันที่2นี่ครับ HKey Current User นะครับกดไป แล้วพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอไฟล์เยอะๆแบบนี้นะครับก็ให้ทำการกดมาที่ซอฟต์แวร์นะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมา หาคำว่า SAM นี่ครับก็คือตัวออนไลน์ของ Gtasan นั่นเองนะครับนี่กดเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอไฟล์3ไฟล์นี้นะครับก็ให้มาเปลี่ยนชื่อเกมตรงไฟล์ที่2นะครับนี่กดเข้าไปแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับแต่อันนี้ผม ไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมยังไม่ได้ลงมอดนะมันก็จะเป็นชื่อเกมเดิมของมันอยู่นะครับแต่ว่าใครที่จะต้องเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็น ENB หรือว่า GTA แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบอะไรก็ว่าไปนะครับก็แล้วแต่ทุกคนจะเปลี่ยนนะครับอันที่จริงมันเอาชื่อนอกเหนือจากไอ้นี่ก็ได้แหละแต่ว่าส่วนมากเขาจะนิยมใช้ชื่อพวกนี้กันไง ก็ประมาณนี้นี่ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่มือใหม่ที่หัดลงมอดหรือว่า คนที่ ลงมอดอยู่แล้วแต่ว่ายังลืมส่วนนี้ไปนี่ครับแบบว่า ส่วนมากอะเวลาลงภาพสวยก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนชื่อเกมกันหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อแค่อยู่ในไฟล์ตัวเกมแค่นั้นนี่ครับแต่ หารู้ไหมว่าทุกคนลืมส่วนนี้อยู่นี่ครับผม โอเคก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้สั้นๆไปละทุกคน